รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาบที่สอง ครูผู้สอน ครูธัญรัตน์ โปรเทียรณ์ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้ว ให้ทำแบบฝึกหัดสามข้อท้ายคลิปวิดีโอนี้ ลงในสมุดเล่มใหญ่ ส่งเมื่อเปิดเรียนตามปกติค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนและศูนย์ สาระการเรียนรู้ การบวกจำนวนสองจำนวน การลบจำนวนสองจำนวน การประมาณผลลัพธ์ของการบวกและการลบ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ ได้ว่า สี่พันสามร้อยสิบหก บวก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่ากับสี่เหลี่ยม คือคำตอบที่เราต้องการหาค่ะ ทีนี้สามารถหาผลบวกโดยการตั้งบวกดังนี้ เราเริ่มจากหลักทางขวาสุดคือหลักหน่วยก่อนนะคะ หก บวก สอง เอา หก ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก สอง หก แล้ว เจ็ด แปด เขียน แปด ให้ตรงหลักนะคะ ต่อมาค่ะ หลักสิบนะคะ เอา หก ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก หนึ่ง หก แล้ว เจ็ด เขียน เจ็ด นะคะ ต่อมาหลักร้อยค่ะ เอา ห้า ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก สาม ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เขียน แปด ให้ตรงหลักร้อยนะคะ ต่อมาหลักพันค่ะ เอา สี่ ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก หนึ่ง สี่ แล้ว ห้า เขียน ห้า นะคะ ตรงกับหลักพัน คำตอบที่เราได้คือ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่า การบวกจำนวนสองจำนวนอาจหาผลบวกโดยการนับต่อ การทำให้ครบสิบ หรือการตั้งบวก การลบจำนวนสองจำนวนอาจใช้การนับต่อ หรือการตั้งลบค่ะ เราสามารถหาผลบวกโดยการตั้งบวกได้แบบนี้นะคะ วิธีทำ เริ่มจากหลักหน่วยที่อยู่ขวามือสุดก่อนค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า หกบวกสองได้แปด หนึ่งบวกสองได้สาม สองบวกศูนย์ได้สอง ห้าบวกสี่ได้เก้า ดังนั้น ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บวก สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบห้า สามารถเขียนตอบด้วยตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะจากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่า การบวกจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งบวก ไม่มีการทด ทำได้โดย การนำตัวเลขในหลักเดียวกันมาเขียนให้ตรงกัน จากนั้นนำจำนวนในแต่ละหลักมาบวกกันค่ะเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งแสนที่มีการกระจายมากกว่าหนึ่งหลัก ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ สี่พันสามร้อยสิบหก บาท บวก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท เท่ากับสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นคำตอบที่เราต้องการหานะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งบวกค่ะ เราเริ่มจากหลักทางขวาสุดก่อนคือหลักหน่วย มีกี่หน่วยบ้าง โทรทัศน์ค่ะ มีหกหน่วยใช่ไหมคะ ตู้เสื้อผ้าล่ะคะ มีกี่หน่วย สองหน่วยนะคะ เห็นไหมคะว่าเราตั้ง หก และสองในหลักหน่วยให้ตรงกัน ต่อมาค่ะ ดูหลักสิบนะคะ หลักสิบของโทรทัศน์เป็นหนึ่งสิบ หลักสิบของตู้เสื้อผ้าเป็นหกสิบ ตั้งให้ตรงแถวนะคะ ต่อมาหลักร้อยค่ะ หลักร้อยของโทรทัศน์มีสามร้อย หลักร้อยของตู้เสื้อผ้ามีห้าร้อย ตั้งให้ตรงนะคะ ต่อมาหลักพันค่ะ หลักพันของโทรทัศน์มีสี่พันค่ะ หลักพันของตู้เสื้อผ้ามีหนึ่งพัน ตั้งหลักพันให้ตรงตลอดแถวนะคะต่อมาค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ ได้ว่า สี่พัน สามร้อยสิบหก บวก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่ากับสี่เหลี่ยมคือคำตอบที่เราต้องการหาค่ะ ทีนี้สามารถหาผลบวกโดยการตั้งบวกดังนี้ เราเริ่มจากหลักทางขวาสุดคือหลักหน่วยก่อนนะคะ หก บวก สอง เอา หก ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก สอง หก แล้ว เจ็ด แปด เขียน แปด ให้ตรงหลักนะคะ ต่อมาค่ะ หลักสิบนะคะ เอา หก ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก หนึ่ง หก แล้ว เจ็ด เขียน เจ็ด นะคะ ต่อมาหลักร้อยค่ะ เอา ห้า ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก สาม ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เขียน แปด ให้ตรงหลักร้อยนะคะ ต่อมาหลักพันค่ะ เอา สี่ ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก หนึ่ง สี่ แล้ว ห้า เขียน ห้า นะคะ ตรงกับหลักพัน คำตอบที่เราได้คือ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่า การบวกจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งบวก ที่มีการทดหนึ่งหลักทำได้โดย เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน เริ่มบวกจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ ถ้าผลบวกในหลักใดครบ สิบ หรือมากกว่า สิบ ให้ทดจำนวนที่ครบ สิบ ไปรวมกับผลบวก ในหลักถัดไปทางซ้ายค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เจ็ดลบศูนย์ได้ไหมคะ ไม่ได้ ยืมตัวหน้ามาค่ะ เก้าถูกยืมไปหนึ่งเหลือ แปด ขวายืมซ้ายมาหนึ่งกลายเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ นับเจ็ดไปถึงสิบ เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ ได้สามค่ะ นับหนึ่งไปถึงแปด หนึ่งแล้วสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้เจ็ดนะคะ นับสี่ไปถึงศูนย์ไม่ได้ ยืมตัวหน้ามาหนึ่ง สอง ถูกยืมไปหนึ่ง เหลือ หนึ่ง ต่อมาค่ะ ขวายืมซ้ายมาหนึ่งกลายเป็นสิบ สิบบวกศูนย์เป็นสิบ นับสี่ไปถึงสิบค่ะ สี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้หกนะคะ ทีนี้นับห้าไปถึงหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องยืมตัวหน้ามา ห้าถูกยืมไปหนึ่งเหลือ สี่ ขวา ยืมซ้ายมาหนึ่งกลายเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด นับห้าไปถึงสิบเอ็ด ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้หกค่ะ นับสามไปถึงสี่ สามแล้วสี่ ตอบหนึ่งค่ะ ดังนั้น ตอบ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม เขียนด้วยตัวเลขไทยแบบนี้ค่ะ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าการหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้าย แต่ถ้าจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายเป็นศูนย์ ต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้ายทีละหลักตามลำดับค่ะ ให้นักเรียนสรุปหลักการบวกและหลักการลบอย่างละสามข้อลงในสมุดเล่มใหญ่ค่ะ นักเรียนสามารถกลับไปดูตามต้นคลิปได้นะคะ ว่าหลักการบวกและหลักการลบมีอย่างไรบ้าง เช่น ให้เริ่มจากหลักหน่วย ขวามือสุดถัดไปทางซ้ายเป็นหลักสิบ ถัดไปทางซ้ายเป็นหลักร้อย ถัดไปทางซ้ายเป็นหลักพัน ตามลำดับ แล้วให้เลขโดดในแต่ละหลักตรงกัน ในการตั้งบวก หรือตั้งลบ เราอาจจะใช้จำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง บวก หรือลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่า โดยบวกและลบในแต่ละหลัก นักเรียนสรุปเป็นข้อๆนะคะ ทำใส่ลงในสมุดค่ะ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาทักษะที่จะต้องมีการเพิ่มเติมฝึกฝนให้บ่อยครั้ง ทำให้มีความชำนาญ นักเรียนสามารถอ่านหนังสือเรียน ประกอบการสอนตามคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ทำแบบฝึกหัดควบคู่กันไป นักเรียนสามารถเรียนและทำงานส่งได้ตามความพร้อมของนักเรียน เมื่อเปิดเรียนตามปกติ นักเรียนทุกคนจะได้เรียนครบตามที่หลักสูตรกำหนดค่ะ